สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเล่น Saint Seiya Awakening กันนะครับ คือเล่นอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าไม่มีตัวละครใหม่มาเว้ย แล้วนี่คือสิ่งที่เรารอคอยก็คือ จิมมินี่คานอน ไอตัวนี้แหละ รอมานานมาก นี่เลย อย่างเท่เลยเฮ้ย เดี๋ยว มันต้องมีการ เปิดดวงดาวกันอีกแล้วนะครับ มายาล่องหนสองล่างระเบิดพลังเฮ้ย คือพูดตรงๆเลยนะว่าเกมนี้อยากเกลือ คือขอแบบ เปิดไม่ได้เลยได้ไหมอยากจะสะสมแล้วค่อยได้ตัว <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับ มาแรกๆก็ดีครับ <laughs> อ่ะโอเค เราไม่อยากจะขิงชาวบ้านเพราะเวลาเดี๋ยวขิงไปขิงมาแล้วมันไม่ได้แล้วจะหน้าแหกเอา <laughs> โอเค กิจกรรมแมวนางกวัก <laughs> จัดสิครับอะไรเนี่ย นี่อะไรจำกัดเวลาอะไรอีกเนี่ย อ๋อกิจกรรมเสียตังค์ เปิดกล่องเวทมนต์กันนะครับป้างเข้าให้ โอ้แพนโดล่ามันอึมจริงวะ <laughs> โอเคกดแชร์เหรอแชร์แชร์เสร็จ พอได้ 40% ลด 40% โอ้โห โอเคก็โอเคอะนะ <laughs> มีแพ็กเกจอะไรอีกหรือเปล่าแพ็กเกจอะไรไม่มีแพ็กเกจอะไร พอ ประเด็นของเราคือจิมมินี่คานอนจะต้องมาอยู่กับเรา เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อน คือตอนแรกอะจะเข้าเกมตั้งแต่ตอนอะไรวะมัน11 10 โมงป่ะ11 โมง11 โมงใช่แต่มัน late ไปบ่ายสอง พอไปทำงานปุ๊บแม่งยาวเลย ยาวไปยาวมาจนถึงตีสองเนี่ย <laughs> โอเคประสงค์ของดวงดาวอะไรของนายอีกประสงค์ของดวงดาว ประสงค์กาย เฮ้ยมันเป็น quest ใหม่ไม่ใช่เป็น quest ใหม่มันเป็น ไอ้นี่นี่หว่ามันเป็นแบบ ต้องใช้หินแน่นอนเลยใช่ป่ะเนี่ย ไปฝึกฝนเซนยังไม่เปิดใช้ โอ้ แน่นอนเลยอ่ะ โอ้ ใช้เพชร โอ้เดี๋ยวค่อยศึกษาไว้เดี๋ยวค่อยศึกษา โอ้โหท่าทางจะเก่งขึ้นอีกเยอะท่าทางจะโอ้โห ท่าทางจะเก่งขึ้นอีกเยอะใจเย็นใจเย็น ประเด็นเราไม่ได้มาตรงนี้ ประเด็นเรามาที่นี่เลย จิมมินี่คานอน ยังรอ ยังรอ โอ้โห สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวกิจกรรมก่อนเราไปกิจกรรมก่อน แมวนางกวักนะครับแมวนางกวักตอนนี้เรามี 1,385 ดวงดาว กดไปเลย กดไปอีก เดี๋ยวดูดิว่ามันจะเพิ่มมาให้เท่าไหร่ 1,385 ดวงดาวใช่ไหม กดให้มันเต็มแม็กไปเลย 8 รอบ เอาจุติสูงสุดแล้วหรือ 1,385 ก็ 400 อาตีไปเป็น 1,400 1,400 โอ้ เราได้เพิ่มมาอีกประมาณ 165 ดวงดาว โอ้โห เยอะดีแฮะ <laughs> โอเค มาเลยครับ พร้อมแล้วครับ บอกเลยว่าพร้อมมากๆ ขอดูมูฟวี่หน่อยนะครับ มูฟวี่ของจิมินี่คานอน หืย ตัวบนอย่าทำให้เสียเลิกนะ ได้อะไร ได้อะไร เซนระดับ SS เฮ้ย
この世の邪悪を片付けてから
โพไซดอนโผล่มาได้ยังไงวะเนี่ย
神の裁きを。
<laughs> เฮ้ย ใช่เหรอ เออว่าใช่เนาะ ก็เมื่อกี้เห็นเหมือนกันนะเพื่อนๆ แล้วคานอนมันอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ คานอน จิมินี่ จิมินี่มันต้องอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เจ้าสมุทร ฟีนิกซ์ จิมินี่มันต้องอยู่โซนตรงนี้เดี๋ยววะ นี่นี่นี่มันต้องอยู่แถวๆนี้ นี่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  จิมินี่ เมาส์เลื่อนดีๆหน่อย เอ้าทำไมมันไม่เป็นสีม่วงอ่ะ ต้องเป็นสีม่วงดิ เอาแล้วไง งานเข้าแล้วไง ไม่รู้ไง มีเพื่อนๆคนไหนรู้บอกบ้าง <laughs> อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เออ ช่างมัน ไปจิมินี่ จิมินี่ก่อน จิมินี่ เราจะยิง <laughs> คือสูตรเรานะ เราจะยิงตรงกลางหน้าผากจิมินี่ 10 ครั้ง นี่เลยตรงไหน นี่เลยกลางหน้าผากตรงนี้ คนแรก คนแรกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เงียบ เป็นไง กลางนี้นะ <laughs> อยากเกลือใช่ไหม จัดให้ โอ้โห แม่งไม่ให้เว้ย เอล้วนเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห กดอีกทีไหม เราต้องใช้สูตรไหนวะเนี่ย ลืมไปหมดแล้ว มา ตรงนี้แหละ กลางหน้าผากจิมินี่ นั่นไง มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวอะไร ตัวอะไรเซนระดับ โอ้โห คามิว ไอ้คามิว คามิว ไม่เป็นไร เราพร้อมอยู่แล้วเรื่องเกลือเนี่ย เราพร้อมอยู่แล้ว เอากลางหน้าผากคานอนอีกตัวหนึ่ง เอ้ยจิมินี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ กลางหน้าผากอยู่ตรงนี้ มา เงียบเลย เงียบเลย เสียวเลยอ่ะ ไม่น่าพูดปากดีเลยอ่ะ <laughs> เอ้ย ไม่น่าพูดปากดีเลยอ่ะ ครั้งหนึ่ง มา ไม่มาแล้ว 40 ดวงดาวไม่มาแล้ว ทรมานใจเลย คนได้อะไรอ่ะ คนข้างบนได้อะไรอ่ะ อัญเชิญ ได้เซน โอเค รอดไปได้ชูล่า จิมมินี่มันต้องสวามิภักดิ์ให้อาเทนา <laughs> ไหลไปเรื่อย <laughs> เราต้องไปยิงตรงกลางหน้าผากอาเทนา ประมาณตรงนี้ คานอนสวามิภักดิ์แล้ว ปะ ไม่มา เกลือจริงๆด้วย 50 ดวงดาวแล้ว เอส โผล่มาตัวเดียวเอง มา ไม่มา 60 แล้วเพื่อนๆ 60 แล้ว สงสัยต้องทำคลิปยาวเลยรอบนี้ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ไม่ ไป อยู่ไหน เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมทุกคน รู้อะไร <laughs> รู้อะไร คุณพูดบอกรู้อะไร เดี๋ยว นี่ ไม่ยอม ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิ นี่ มาแล้วครับ เจ้ายม นี่เลย ชีวิตนี้ ถูกโฉลกมากกับเจ้ายมเนี่ย โอเค ประมาณนี้ อ่ะ นั่นไงเห็นหรือเปล่า กลางหน้าผากเจ้ายมมาอีกแล้วครับ ตัวอะไร ได้เซนระดับเอส ซาโอริ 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 เบิ้ลเลยไหม เบิ้ลเลยนะ เบิ้ลเลยนะ ไม่มาแล้วครับเพื่อน จบแล้วครับวันนี้ 80 เมตร เฮ้ย เถื่อนเลยนี่ไงเห็นไหม แพ็คบัฟความโชคดี ทรมานใจ ไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย จบแล้วครับเพื่อนๆ เกลือครับ ปากดีดีนัก ดูอธิษฐานดวงดาวรอบนี้ได้อะไรเนี่ย โอ้ ได้แพนโดล่าแฮะ อันนี้อะไร แรกนี้ก่อน แล้วแรกนี้ก่อน อ้าว ไม่พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาแลกใหม่ ชิชิชะ ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูดิ เอาฟรีหมุนซะหน่อย เออเฮ้ย เกลือก็คือเกลือครับ แนะนำพร ล็อกทุกวันค่าแอคทีฟพึง60 คานอน3ผู้ยิ่งใหญ่ โอ้ย ชอบอะ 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 จินตนาการ นี่ไง เดี๋ยวนะ เราอัญเชิญไปแล้วกี่รอบนะ 80 โอ้ มันเปลี่ยนเนาะ คือต้องถึง100เว้ย ต้องถึง100ทุกวันมันเท่าไหร่วะเนี่ย ทุกวัน เดี๋ยวนะ 100มันไม่ใช่ใช่ไหม เออ 100มันไม่ใช่ ทุกวัน ทุกวัน อ๋อ ทุกวันมันได้แค่นี้ ก็100ไปเลยแล้วกันนะวันนี้ <laughs> คานอนอยู่ไหนเนี่ย คานอนอยู่ไหนเนี่ย เจ้ายมอีกรอบนะ คือติดใจเจ้ายมอ่ะ ติดใจเจ้ายม โอ้โห อารมณ์นี้เลยใช่เลย อารมณ์นี้เลยใช่เลย จิมินี่คานอน มา มา เฮ้ย ไม่มา คานอนไปอยู่ไหน คานอนไปอยู่ไหน อยากเล่นเจ้าเหลือเกิน รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มา ไม่มาจบครับเพื่อนๆวันนี้ไม่เหลือแล้ว วันนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว พรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดอีก100ให้มันรู้เป็นเลย เฮ้ยได้ชิ้นส่วนเท่าไหร่ เสียไป100ดวงดาวได้มา31ชิ้นส่วนขอบคุณมากครับความเกลือ มันไหลมาที่นี่ด้วยเลยเนี่ยความเกลือ ทรมานใจเหลือเกิน โอเค พรุ่งนี้เรามาว่ากันใหม่นะครับ จิมินี่คานอนสวัสดีครับ